สัญญาเป็นนักแสดงในค่ายแล้วนะครับ แล้วก็ได้
อ่า
cast งานได้อะไรบ้างละ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยได้ละครแล้วแน่ๆเนี่ยหนึ่งเรื่อง
เออ
แล้วก็เป็นเป็นตัวหลักเลยก็เดี๋ยวน่าจะเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ
ตัวหลักนี่คือเป็นพระเอก
เป็นพระเอกเลย
ก็ ก็ประมาณนั้นประมาณนั้น
อ่า อ๋อ
มันก่อนหน้านี้เหมือนตอนแรกเราดูเหมือนไม่ค่อยอยากจะมาทำวงการบันเทิงเท่าไหร่ป่ะคะว่า
ก็ไม่นะครับ คือคือที่จริงเนี่ยคือตั้งแต่เราพอได้มาเอ่อเข้าเป็น The Bachelor แล้วเนี่ย มันเริ่มสนุกแล้ว คือที่จริงเนี่ยผมอะอยากอยากอยากจะเป็นเกี่ยวกับอะไรพวกอย่างนี้อยู่แล้ว เคยเคยที่จะแบบจะมาเรียนแล้วนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็คือกลับไปเรียนเป็นวิศวะ
อ่า
อืม
แล้วก็พอเราได้เข้ามาสัมผัสกับ Bachelor เนี่ยเฮ้ยรู้สึกว่าแบบมันสนุกอะมันรู้สึกมันเป็นอะไรที่ที่เราชอบจริง ๆ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เราก็เลยโอเคทางค่ายก็เลยเรียกเราเข้าไปคุย แล้วก็ได้มีการเข้าไปเรียนการแสดงหรืออะไรอย่างเงี้ยบ้างนะครับ แล้วก็เรารู้สึกชอบเขาก็เลยให้เราไป cast อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ได้นะครับ
เออ
ก็ก็น่าจะ
กับกับ
ถ่ายเดือนหน้าละ
กับเอสแบบนี้เราเซ็นไว้กี่ปี
เออ
เซ็นไว้ปีหนึ่งครับ ตอนนี้เซ็นไว้ปีหนึ่งใช่ครับ
ปีเดียว ทำไมทำไมถึงเลือกแค่ปีเดียวเองอะคะ
อ๋อ
คือเอ่อเราเราอยากจะลองสัมผัสดูก่อนนะฮะแต่ว่าถ้าหลังจากนี้เนี่ยแล้วมัน
อ่า
ดูแนวโน้มว่าจะเป็นยังไงเราไม่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเอ้ยเราจะเป็นวิศวกรแล้วแบบอยู่ดีเราจะมาเล่นละครเนี่ยมันจะได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเราก็เลยยังไม่อยากจะเซ็นยาวไว้ก็เลยขอเซ็นสั้นๆดูก่อน
จริงๆปีหนึ่ง ปีหนึ่งนี่เป็นเออ
คราวหน้าอาจจะเซ็นนานเซ็นยาวก็ได้
ปีหนึ่งปีหนึ่งนี่เป็นข้อเสนอเราเองป่ะหรือทางค่ายยื่นมา
หรือว่าทางค่ายเขาส่งมา
ก็เป็นทั้งคู่ครับคุยกันตกลงกันครับ
อ๋อ อ๋อแสดงว่าปั้นก็คืออ่าเริ่มจริงจังกับทางนี้แล้วล่ะพอมาขนาดนี้แล้ว
ก็จริงจังไหมก็จริงจังนะ
เออมาขนาดนี้แล้วนะเออ
ณวันนี้ล่ะถ้าพี่ถามว่าไปไหนมาไหนคนยังจำเราได้อยู่ไหมคะกับความ
จำได้ครับจำได้จำได้คือแต่แต่ที่แปลกใจเนี่ยคือปกติเวลาที่เราไปไปไปไหนเงี้ยเด็กๆอาจจะแบบเอ้ยแค่มองแค่อะไรเงี้ยแต่ส่วนมากจะเป็นผู้ใหญ่ที่เดินเข้ามาทักเราแล้วก็แบบพี่ปั้นขอถ่ายรูปหน่อยพี่ปั้นอะไรเงี้ยเป็นแบบ
อืมอืม อ่า เรียกพี่ปั้นด้วย
เรียกพี่ปั้นด้วยแบบเป็นคุณแม่เป็นคุณป้าอะไรเงี้ยเราไปตลาดอะไรเงี้ยคือคือปกติเราจะเป็นคนที่แบบไม่แต่งตัวไปโทรมๆอย่างเงี้ย
เออ เออเออ
ไม่ได้ได้เซ็ตผมอะไรเงี้ยครับ
นี่โซปะเหรอ
ก็จะเป็น <laughs> วันวันนี้ก็โทรมแล้วนะ
พี่เห็นเออพี่ปั้นดี
แต่
โซมตรงไหน
เออ
พวกแบบ
เออ
คุณป้าในตลาดหรืออะไรเงี้ยจะแบบทักกันแบบผมแบบเฮ้ยทำไมคุณป้าจำผมได้อะไรเงี้ยเออน่ารักน่ารักมาก
เออ เออแสดงว่าเป็นขวัญใจวัยแบบรุ่น
คุณป้าว่ะ
จริงจริงจริงผมก็เลยเอ๊ะ
ใหญ่ เออ
รายการนี้แบบเป็นเป็น
เอ
<laughs>
รายการ
อ
เลนเลนไหน
น่าจะเป็นแบบว่าวัยรุ่นมากกว่าใช่ไหม
เออ สรุป
ใช่ใช่
แต่แบบ
แล้วเป็นรุ่นใหญ่เออ
ครับ แต่กลับเป็นผู้ใหญ่ที่ชอบดูเยอะเออแปลก
เรา
เออ
เราถือว่าเราประสบความสำเร็จนะเออคนจำเราได้เลย
อืม
ก็โอเคนะครับถือว่าดีเลยนะ
อืมอืม
ถือว่าดีเลยนะครับ
ถ้าเกิดไปแล้วจำไม่ได้เราจะเสีย
อ่า
self กว่านี้ไหม
เราก็ไม่ได้เสีย self เพราะว่าตอนที่เราเข้ามาเป็น The Bachelor เนี่ยเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยนะ
อืม
คือเราเราถือว่าเอ้ยมันเป็นโอกาสที่เราเอ้ยเราเข้ามาได้ลองทำแต่ว่าพอจบรายการแล้วเนี่ยเราแบบเฮ้ยมีแบบคนแบบรู้จักเรา มีคนทักเรา มีคนแบบชื่นชมเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกว่าเป็นรายการที่ประสบความสำเร็จเหมือนกัน
อืม
อ่าแล้วจะถามหน่อยอย่างอย่างน้องที่ชนะเลิศไปเราเป็นยังไงได้มี
ครับ ก็คือ พอที่เราเราได้ลองคุยกันในรายการถูกไหมครับแต่ว่าพอออกมาจริง ๆ แล้วเนี่ยมันมีปัจจัยอะไรหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการงานอาชีพครอบครัวนะฮะหรือว่าการใช้ชีวิตอะไรเงี้ยที่มันแบบไม่เหมือนอยู่กับอยู่ในรายการที่แบบ วันๆก็คือเดทกันเดทกันเดทกันอะไรเงี้ยแต่แบบพอมาใช้ในชีวิตจริงๆแล้วเนี่ยก็คือมันมันมันยังไม่ใช่
เออ
ครับ ก็เลยเป็นเพื่อนกัน
เออ
ตอนนี้ก็ยังเป็นเพื่อนกันอยู่
แล้วทุกแล้วแล้วทุกวันเนี้ยตัวปั้นโสดไหม
ครับ โสดครับก็ยังโสดอยู่เหมือนเดิม
เออ ไม่ได้ตอบเป็น pattern นะ
ไม่เออไม่
ไม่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 ก็อาจจะรอแบบอ่ะซีซั่นสองซีซั่นสามเป็นคนเดิมเลยไหมถ้ายังโสดอยู่เนี่ย
เออ เออ เออเออเออแต่คือโสดจริงๆใช่ไหม
โสดครับยังโสดอยู่เหมือนกัน
เออทำไมอ่ะทำไม
คือเรา
เออเราก็ well-known
เป็นคนเลือกมากหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนคือ
แต่เราก็ well-known ขึ้นนะใครๆสาวๆก็ต้องรู้จักเรามากขึ้นไม่มีแบบ
เออ
ก็เลยกลายเป็นว่าเราเจ้าชู้หรือเปล่าทำไมแบบเรายังไม่มีใครจริงจังสักทีแต่คือเราก็อยากเจอคนที่แบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่จริง ๆ ก่อนอ่ะเออคือ เพราะว่าเราเราเนี่ยเพิ่งมีอยู่จนมาทุกวันนี้นะเราเพิ่งมีแฟนสองคนคือ เป็นคนที่อยากจะคบใครแล้วจริง ๆ ก็เลยอาจจะต้องใช้เวลาเลือก
อืม แสดงแสดงว่า
อืม
นานหน่อยต้องให้แน่ใจก่อนจริง
เป็นถ้าเป็นเออ
ๆ อะไรอย่างเงี้ย
คือถ้าคบใครคบนานใช่ไหมตัวปั้น
ใช่ใช่คบนานครับก็
อ๋อ
นานไหมก็นานนะก็นานอยู่
อาจจะพี่ถามอีกอย่างวันอ่านอย่างเราบอกว่าตอนนี้เราเซ็นสัญญาทาง Exact จริง
ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยพอจบ the season ของ Bachelor มันมีค่ายอื่นที่อื่นมาทาบทามเราบ้างไหม
มีครับก็มีมีเหมือนกัน มีหลายคนเลยนะ ที่แบบเป็นผู้จัดการหรือเป็นอะไรเงี้ยเข้ามาทับทามเรา
เออก็
ค่ะ
ใช่
เหมือนเหมือนอยากให้เราไปร่วมงานด้วย
ใช่ครับใช่
ทำไมเราถึงเลือกที่จะต่อกับ Exact
ทำไมเรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเกิดเราเกิดจาก Exact อะเราเกิดจากแกรมมี่เพราะฉะนั้นเราเราอยากจะให้ความสำคัญเขาก่อน
อืม
ก็เลยเอาโอเคงั้นเดี๋ยวผมลองอยู่ตรงนี้ก่อนละกัน ถ้าไม่ work ยังไงเดี๋ยวค่อยว่ากัน
ไม่ว่ากันอ่ะแล้วทาง
อืม
ใช่ครับ
บ้านเขาก็โอเคใช่ไหมถ้าเราจะมาลุยงานบันเทิง
เออ
โอเคครับ คือเขารู้ว่าเราสามารถแบบแบ่งเวลาได้อะไรเงี้ยเขาก็โอเค
แต่
อ่ะแล้วมันไม่กระทบงาน
เออ
routine เรา
เออกำลังจะถาม
คือปกติเนี่ยผมสามารถเอ่อนัดวันเวลาหรือว่าอะไรเงี้ยกับลูกค้าเนี่ยจัดตารางประชุมหรือว่าอะไรเงี้ยเราเป็นคนจัดเองเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องจัดเวลาเท่าไหร่
วันนี้ไป The Bachelor แล้วยอดขายแอร์ดีขึ้นมา
<laughs> ก็ไม่เกี่ยวกันนะ
อันนี้ชอบ
อ้าว
<laughs> เหมือนเดิม
เออ เกี่ยวปะอันนี้จริงจริงๆไม่เกี่ยวจ้ะ
อันนี้ อันนี้ขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจเสร็จขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจประเทศ
อ๋อ เออ
มากกว่าไม่ได้นี่ใช่ไหมแบบ
เออ
ใช่ใช่
เพิ่มยอดขึ้นไม่มีใช่ไหม
เออ
ไม่มี <laughs> เพราะมันจะไม่มีเด็กๆซื้อแอร์ไปติดอะไรอย่างเงี้ยเพราะเป็นแอร์ระบบใหญ่มันก็เลยไม่ค่อยได้เกี่ยวกับอะไรอย่างงี้มากกว่า
แต่ปกติปั้นไม่ต้องเข้าออฟฟิศทุก เออ แต่จริงๆคือปั้นไม่ได้เข้าออฟฟิศทุกวันแบบทำงาน routine อะไรอย่างงี้ใช่ไหมไม่ต้องขนาดนั้น
เข้าครับก็คือส่วนมากเนี่ยงานพวกนี้เนี่ยมันจะเป็นงานตอนเย็นอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราจะแบ่งเวลาได้ว่าเอ้ยโอเคตื่นเช้ามาเราทำงานในออฟฟิศเคลียร์งานเราให้จบ
เออ เออ
อ่า
ตอนบ่ายเราก็ออกมาทำอะไรพวกนี้
เออ อ๋อคือยังจัดการตารางตัวเองได้อยู่
อืม
ใช่ใช่ครับ
อ่าถามนิดนึงผู้ใหญ่จะปั้นให้เราเป็น way ไหนด้วยความที่เราหน้าไทยอะไรเงี้ยเราอาจจะแบบไม่ได้สูงมากเหมือนแบบเอออะไรอย่างเงี้ย
เออ ไม่เหมือนกาไม่เหมือนพ่อไม่เหมือนสนอะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ว่าคือหน้าเราแบบเป็นทรงไทยๆอะไรเงี้ย
เอ่อ ก็ ก็ยังไม่รู้นะอันนี้ยังไม่รู้เหมือนกัน
เออได้ได้คุยกับผู้ใหญ่ไหมว่าแบบเฮ้ยพี่แบบเออ
คุยครับคุยแต่ว่าเรื่องแรกที่เล่นเนี่ยก็
เป็น way ไหนเอาอย่างนี้ดีกว่าเอาเท่าที่บอกได้
บอกได้ไหมเหรอ ยังไม่บอกดีกว่าอุบไว้ก่อนดีกว่า
อ่า
<laughs> แต่เซอร์ไพรส์แน่นอนแต่เซอร์ไพรส์แน่นอนเดี๋ยวรอให้ช่องเขาเปิดตัวอะไรอย่างงี้ก่อนดีกว่า
อ่า โอเค
ครับ
ได้ขอบคุณค่ะ